ผู้หญิงที่มีคุณค่าต้องไม่เกาะผู้ชายกินเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างต้องติดตามนะคะห้ามพลาดค่ะ
ค่ะ
วิกกี้สุนิสา แท็กทีมนักแสดงรุ่นน้องแอรินยุตทัศน์เปิดใจผู้หญิงสวยอย่างเดียวไม่พอทำอย่างไรถึงจะเป็นสาวแกร่งยืนได้ด้วยตัวเองเราจะไปหาคำตอบกัน
ถามแรก
ตอบเร็ว
เป็นผู้หญิงอยากมีคุณค่าต้องใช้ชีวิตแบบไหน
ขยันทำงานหาความรู้เข้าตัวเองตลอดเวลานะคะ
มีแฟนรวยไม่ได้จะดีเสมอไปนะคะเราต้องรวยด้วยตัวเองค่ะ
เทคนิคทำตัวให้มีค่าถ้าไม่อยากให้ผู้ชายมองว่าเป็นของตาย
ไม่ต้องพยายามวิ่งหาคนใช่ถ้ามันใช่ปุ๊บเขาจะเข้ามาหาเราเอง
คนนี้ใช่หรือยัง
ใช่แล้วค่ะ
สารภาพนี่นะฮะ
นอกจากความสนุกแล้วคุณผู้ชมจะได้อะไรบ้างจากเทปนี้ก็จริงๆก็ได้ความบันเทิงเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วคำถามมันค่อนข้างแรงเราก็ตอบตรงมากแต่ก็ได้สาระด้วย
เคยชีวิตพังผ่านจุดต่ำสุดใช้เงินขาดสติ
จำได้แม่นเลยคือมีนักแสดงรุ่นพี่เขาพูดเลยว่าเก็บเงินไว้เยอะๆนะเพราะว่ามันมาเร็วไปเร็ว
สมัยนั้นยังไม่ค่อยสนใจเรื่องการเก็บออม
ช็อปเยอะสุดกี่บาท
วันหนึ่งวิก็เป็นแสนก็ถึงนะ
อยู่เป็นคนแซะแรงชีวิตน่าอิจฉาอยู่บ้านเลี้ยงลูกสบายนะ
ทำงานทุกวันค่ะ
ไม่เห็นเลยค่ะไม่เห็นว่าทำงานเลยค่ะไม่ลงรูปทำงานบ้างหรอคะ
ก็เรื่อง
ผู้ใหญ่กดดันเร่งให้แต่งงาน
ไม่ได้ค่ะเราต้องรวยก่อนเหมือนกันค่ะถ้าเกิดวันหนึ่งเขาเทเราทำไงล่ะคะจะไปพึ่งเขาเหรอคะ
ใช่
หรือ
ไม่กล้ายอมรับเป็นผู้หญิงเก่งที่ยืนได้ด้วยขาของตัวเอง
เราหาได้ด้วยตัวเองเนาะมันก็ภูมิใจ
มันเป็นความภูมิใจที่มันเหมือนแบบ หามูลค่าไม่ได้เลย
เสือ
สิงห์
กระทิง